เก่งจริงๆเก่งจริงๆเก่งจริงๆ
ต้องสามครั้งนะเพราะว่าติดสามเหล่า
ต้องสามครั้งครับ นะฮะโอ้โห
ค่ะ
คือสามเหล่านี้ได้อันดับหนึ่งนะ
โอ้โหสุดยอด
คือจริงๆติดสี่เหล่า
อ๋อติดสี่ใช่ค่ะ
ติดสี่นะฮะคุณผู้ชมครับประกาศชื่อดังๆนายธารากร ทองหนูนุ้ยอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเองลูกเอ้ยนี่ฮะ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีครับซึ่งสอบติดเตรียมทหารทั้งสี่เหล่าทัพ ได้ที่หนึ่งสามเหล่านะคุณผู้ชมฮะกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือแล้วก็สอบได้อันดับที่แปดของโรงเรียนนายร้อยตำรวจฮะ สุดท้ายน้องต้องตัดสินใจเลือก เลือกอะไร
เรื่องอะไรคะ
กองทัพบกครับ แม่แต่อันนี้สำคัญฮะ
ค่ะ
คือน้องเนี่ยไม่มีเงินที่จะใช้ไปรายงานตัวเนื่องจากครอบครัวค่อนข้างยากจนคุณพ่อของน้องขับรถพ่วงสิบแปดล้อนะฮะ
อืม
นะครับรับจ้างขับรถพ่วงสิบแปดล้อส่วนคุณแม่รับจ้างทั่วไปพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มครับแม่ทัพภาคที่สองจึงได้มอบทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายเบื้องต้นให้กับน้องเพราะถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีกับเยาวชนนะครับใน ความภาคเพียรตั้งใจแม้จะขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ตามนะครับวันนี้พลโทจิรเดชกมลเพชรนะครับในฐานะผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับได้มอบทุนการศึกษาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องณกองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในวันที่น้องนั้นจะเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนเตรียมทหารครับ
อืม
เปิดรับทุกชนชั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลใหญ่โตหรือไม่ก็ตามครับ อย่างเช่นกระผมนั้นทางครอบครัว ประกอบอาชีพขับรถรับจ้าง และนามสกุลก็ไม่เป็นที่รู้จักเป็นที่ทั่วไปครับ ก็ยังสามารถสอบเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกได้ครับ
อืม
คุณวราพรน้องมาถูกทางแล้วล่ะฮะ
ค่ะ โอ้โหน้องแบบ <laughs> ระเบียบ
ดูระเบียบร่างกายสิครับแล้วดูการพูดจาฉะฉานฮะแม่ของน้องบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายครับนะครับที่ผ่านมาน้องเคยสอบติดแบบนี้มาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปีที่แล้วตอนนั้นเลือกทหารเรือแต่ด้วยมีปัญหาเรื่องสายตาน้องเลยไม่ผ่านนะครับและครั้งนี้ก็สอบติดอีกครั้งหนึ่งฮะเอาฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
ค่ะ
คือไม่ได้บังคับลูกก็คือลูกอยากเป็นอะไรอยากทำอะไร ถ้ามันมันมันอยู่ในเกณฑ์ที่บอกว่าเรารับได้เราก็ปล่อยเขาอย่างนี้นะคะจะแม้กระทั่งเรื่องเรียนพิเศษเขาเขาต้องร้องขอมาว่าเขาอยากเรียนไอ้นี่อยากเรียนตรงนี้ ก็จะหาเงินให้เขาเรียนจะไม่บังคับ เพราะบังคับแล้วเขาบางทีเขาไม่ถูกใจเขาก็จะไม่เรียนให้อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองสูงมาก คือถ้าเขาตั้งใจเหมือนว่า ถ้าเขาอยากเป็นไอ้นี่นะเขาจะทำเต็มที่ทำแบบสุดตัวของเขาซึ่งมันก็อย่างเงี้ยค่ะ เห็นผล ปีที่แล้วเขาก็ติดสี่เราแต่พอดีไปตกสายตา
โอ้เป็นเรื่อง